เดี๋ยวเรามาฟังพุทธประวัติกันเลยจ้า เมื่อศาสนาของพระโกณฑัญญะพุทธเจ้าอันตรธานแล้ว โลกก็มีแต่ความมืดมนปราศจากแสงสว่างแห่งพระธรรม เวลาล่วงไปหนึ่งอสงไขยมหากัป ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นเลย เป็นสุญญกัป ถึงหนึ่งอสงไขยมหากัป ยาวนานใครเกิดในยุคตรงนี้นะ ถือว่า บุญน้อยเหลือเกินเนี่ย ช่วงเนี้ยลัทธิผีลัทธิอะไรต่างๆที่สมมุติฐานขึ้นมาจะเป็นที่พึ่งเพราะมนุษย์มีความทุกข์ ตรงนี้วิชาวิทยาธรก็ดีวิชาผีผีสางสาง หรือวิชาที่ที่พึ่งที่ไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าสมมุติว่าสิ่งนี้เป็นที่พึ่งเกิดขึ้น เยอะเลยในยุคที่ ว่างตรงนี้ ใครเกิดในยุคนี้ อันตราย ต่อมาในมหากัปหนึ่งของอสงไขยมหากัป มหากัปนั้นเรียกว่าสารมันตกัป หมายถึงมหากัปที่ประเสริฐกว่าและมีแก่นสารมากกว่ากัปก่อนๆ เป็นมหากัปที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสี่พระองค์ คือช่วงระยะเวลา โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลาย มีพระบรมครูเนี่ยแค่สี่พระองค์นั่นเอง กายมหาบุรุษเกิดขึ้นมาสี่ครั้งนะ สี่ท่าน ครั้งละท่านเนี่ยนั่นเอง คือพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระสุมณะสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่พระโสภิตะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพุทธมารดาพระนามพระนางอุตราเทวี พุทธบิดาพระนามพระเจ้าอุตระแห่งอุตรนคร ในวันเข้าสู่พระครรภ์ รัศมีก็แผ่ออกจากสรีระของพุทธมารดาถึงแปดสิบศอก
โอ้
ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ขนาดอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ย
โอ้
แสงยังออกทั้งกลางวันทั้งคืนเลยแปดสิบศอกสี่ศอกเป็นหนึ่งวา วาหนึ่งกับสองเมตร ทรงครองคฤหัสถ์สมบัติ เก้าพัน ปี มีพระมเหสีพระนามยศวดีพระโอรสพระนามศีลวา เสด็จออกผนวดด้วยม้าชื่อว่าปันดละที่ประดับตกแต่งดีแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรเป็นเวลาแปดเดือนก็ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบนรัตนบัลลังก์ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ชื่อว่า ต้นนาคะหรือต้นกากระทิง ต้นไม้ ต่างชนิดแต่มีชื่อเดียวกัน ว่าต้นโพ ไม้แห่งการตรัสรู้ธรรม พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แรกในมหากัปนี้ ทรงยิ่งด้วยพระรัศมีที่แผ่ออกจากพระวรกาย โดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ พระเจ้าพระองค์อื่นจะมีรัศมีแผ่ออกจากพระสรีระ โดยรอบประมาณแปดสิบศอกเท่านั้น แปดสิบศอก แต่ของพระองค์ หมื่นโลกธาตุ แผ่นดินภูเขาต้นไม้ทะเลเป็นต้น ถูกอาบด้วยพระรัศมีสีทองประดุจถูกคุ้มด้วยแผ่นทองคำ พระองค์ทรงพระชนชีพ เก้าหมื่น ปี ตลอดระยะเวลา เก้าหมื่น ปีนั้นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่สามารถแผ่รัศมีได้คือก็มีแสงตามปกติ แต่ว่าเหมือนไม่มี เพราะถูกรัศมีของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั้งหมดเลย พระชนชีพ เก้าหมื่น ปี มนุษย์ยุคอายุเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าปีฟังแล้วเหลือเชื่อ เหมือนมนุษย์ยุค เก้าหมื่น ปีบอกต่อไปเนี่ยมนุษย์จะเหลือแค่เจ็ดสิบห้าปีเหลือเชื่ออีก เหมือนกลางวันและกลางคืนนั้นไม่ปรากฏคือมีความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ชาวโลกจะรู้ว่าเป็นกลางวันก็เพราะเสียงของนกร้องในตอนเช้า จะรู้ว่าเป็นกลางคืนเพราะดอกไม้บานในตอนเย็น พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆก็สามารถที่จะแผ่รัศมีออกไปหมื่นโลกธาตุได้เช่นกันถ้ามีความปรารถนา แต่พระรัศมีของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ไปตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นปกติ เหมือนพระรัศมีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่แผ่ไปตลอดแปดสิบศอกเป็นปกติ พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระรัศมีแผ่ไปทั่วหมื่นโลกธาตุนั้น ด้วยอานุภาพแห่งมหาทานบารมีในกาลก่อน คือ ในครั้งที่ทรงเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมีคล้ายๆกับพระเวสสันดร ได้มีภรรยาและบุตรอีกสองคนโดยอาศัยอยู่ที่อาสรมใกล้ภูเขาแห่งหนึ่ง เป็นผู้ยินดีในการบริจาคทานอยู่เนืองนิด วันหนึ่งมียักษ์ตนหนึ่ง ชอบกินมนุษย์เป็นอาหาร ชื่อว่าครทาธิกะ ทราบว่า พระโพธิสัตว์ยินดีในการบริจาคทาน ยักษ์ตอนนั้นคิดว่าเราจะไปขอบุตรทั้งสองจากพระบรมโพธิสัตว์มังคละ แล้วก็แปลงกายเป็นพราหมณ์ เมื่อยักษ์นั้นไปขอบุตรทั้งสองกับพระบรมโพธิสัตว์มังคละ พระบรมโพธิสัตว์นั้นเกิดความปีติใจ จะได้สร้างมหาทานบารมีครั้งใหญ่ โอ้ไปขอลูก ไม่ใช่ท่านไม่รักลูกนะ แต่ท่านรักพระโพธิญาณ แล้วเวลาจะให้ท่านก็จะบอกพูดกับลูกก่อน พูดดีๆลูกช่วยเป็นสะพานแก้วให้พ่อ ได้ข้ามไปถึงฝั่งนิพพาน เมื่อพ่อบรรลุแล้วลูกจะได้บรรลุไปด้วยกันจากคำสอนของพ่อหรือลูกจงเป็น นาวาแก้ว พาพ่อไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง พูดจนกระทั่ง ปลุกกำลังใจกระทั่งลูกปิติใจปลื้ม ว่าจะทำความปรารถนาของพ่อให้สำเร็จได้เพราะฉะนั้นพ่อจะให้ทำไงก็เอา พอยก ลูกให้พราหมณ์ คือยักษ์แปลงนั้นแล้ว พระบรมโพธิสัตว์มังคละจึงได้ตั้งความปรารถนา ได้นึกถึงบุญที่ได้ให้บุตรเป็นทานซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยากว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ขอให้เราได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ได้เถิด จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะอธิษฐานอย่างนี้ เป็นหลัก ดังนั้นก็เป็นเรื่องรองลงมา เมื่อพระบรมโพธิสัตว์มังคละได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว แผ่นดินก็ไหวด้วยอานุภาพแห่งคุณธรรมของพระบรมโพธิสัตว์ซึ่งทำในสิ่งที่ทำได้ยาก พระบรมโพธิสัตว์มังคละจึงได้มอบบุตรทั้งสองคนให้แก่พราหมณ์คือยักษ์แปลงนั้น พราหมณ์หรือยักษ์แปลงนั้น ได้พาเด็กทั้งสอง เดินไปยังไม่ทันพ้นสายตาของพระบรมโพธิสัตว์มังคละ ก็ แปลงกายกลับมาเป็นยักษ์เหมือนเดิม มีดวงตาเหลือกเหลืองดังเปลวไฟ มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ยักษ์นั้นก็จับเด็กทั้งสอง ยกขึ้นต่อหน้าพระบรมโพธิสัตว์มังคละ แน่นอนเลยต้องหิวจัด จับใส่ปากเคี้ยวกินเหมือนเคี้ยวกินหัวมัน กินกันไปแล้ว พระบรมโพธิสัตว์มังคละได้เห็นเลือดพุ่งออกจากปากของยักษ์เหมือนเปลวไฟพุ่งออกมา ยักษ์ถือว่าเป็นสิทธิ์ของยักษ์แล้วให้แล้วนี่ และกำลังหิวจัด และนิสัยของยักษ์เนี่ย มันต้องโหดโหดห้าวๆหน่อยถึงหันหน้ามากินต่อหน้างั้น แต่พระบรมโพธิสัตว์ไม่ได้มีความโทมนัสใจเลย ให้กันไปแล้วเนี่ย ไม่เสียใจเลยแม้เพียงเท่าปลายเส้นขนก็ไม่มี เพราะก่อนให้ก็ต้องพูด บอกลูกไว้แล้ว ว่าให้ลูกเป็นประดุจนาวาแก้วหรือสะพานแก้ว ลูกก็บารมี ที่สั่งสมมา มากพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่พ่อพูด แล้วก็เหตุผลของพราหมณ์แปลงนั่นก็ สวยงาม มันก็เหมาะสมกัน เพราะฉะนั้นใจของพระบรมโพธิสัตว์ไอ้ตรงนี้ซึ่งมันทำยาก เราจะเอาใจของผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ย ไปวัดใจของผู้ปรารถนาพุทธภูมิซึ่งบารมีใกล้จะเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลยใจมันร่อน เหมือนเงาะกับเปลือกไม่ติดกัน ทรงหลับตานึกอยู่ในใจว่าโอ้มหาทานบารมีเราได้ให้ดีแล้ว ความปิติและโสมนัสเกิดขึ้นอย่างท่วมท้นทั้งกายและใจ จึงได้ตั้งจิตปรารถนาว่าด้วยผลแห่งมหาทานนี้ ขอให้เราได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นี่ก็ชาติหนึ่งนะไม่ใช่อย่างนี้อย่างเดียวนะ บุญพิเศษอีกพระชาติหนึ่งของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสร้างบารมีทำให้มีรัศมีแผ่ออกจากพระสรีระกายไปโดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุ คือ ท่านได้เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่ม ได้เห็นพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง และเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่ง ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ท่านยังคิดว่า เราจะบูชาพระเจดีย์ด้วยการถวายประทีป เป็นพุทธบูชายิ่งโดยชีวิต แต่ของท่านทำยิ่งกว่าเรา แต่ก็เป็นความสามารถส่วนตัวของท่าน พระบารมีท่านมากแล้วท่านทำอย่างนี้ ได้พันร่างกายท่านด้วยไส้ประทีป ชุบเนยใสจนชุ่มเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เอามาพันรอบตัว ประดุจประทีป แล้วก็นำถาดทองคำใบใหญ่มีราคาแสนกหาปณะถาดทองคำนะใบใหญ่ มีราคาแสนกหาปณะ คือแพงมากๆแล้วกันล่ะ ใส่เนยใสเต็มถาด พร้อมกับบรรจุไส้สำหรับจุดประทีปเรานึกถึงเอาทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ ตัวมาแผ่เป็นถาด ใหญ่ๆมันหนักกี่กิโลนั่นแหละ ใส่เนยใสซึ่งเป็นเชื้อเพลิง เต็มถาดพร้อมกับบรรจุไส้สำหรับจุดประทีป แล้วก็จุดประทีป ทูลไว้บนศีรษะ
โอ้
นี่นี่เป็นความสามารถส่วนตัวของท่านนะเป็นพระบรมโพธิสัตว์ จากนั้นก็จุดประทีปทั่วร่างกายให้ไฟสว่างไสวลุกโพลง จุดทั้งในถาดจุดทั้งที่พันรอบกายท่าน แล้วท่านก็ สวด สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยองค์ใดพระสัมพุทธเรื่อยไปเลย เดินเวียนประทักษิณเป็นพุทธบูชารอบพระมหาเจดีย์ ใจท่านเกาะอยู่กับพระรัตนตรัย ไม่ได้มาเกาะอยู่กับความร้อน ท่านทำอย่างเงี้ยตลอดทั้งคืนจนกระทั่งถึงเช้าไม่ทราบว่าสวดไปกี่จบ อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสวดไปเรื่อยๆ ถึงเช้า ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เส้นขนแม้เพียงเส้นเดียวก็ไม่ถูกไฟไหม้ นี่ก็เป็นเรื่องของอาจินไตย และโดยบุญญานุภาพของท่าน กับความเลื่อมใสของบรมโพธิสัตว์ซึ่งเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล เป็นหน่อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอมเบรโอบุดดานั่นแหละหน่อเนื้อพุทธางกูล พระบรมโพธิสัตว์มังคละ ได้ถวายชีวิต เป็นพุทธบูชาต่อพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นชื่อว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ธรรมในที่นี้ก็คือความถูกต้องดีงาม สิ่งที่ดีๆที่ทำให้เรามีความบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจเช่นศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งมหาทานบารมีที่ได้บริจาคบุตรเป็นทาน และบุญที่ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา โดยการจุดประทีปชีวิตนั้น ทำให้พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระรัศมีแผ่ออกจากพระสรีระกายไปโดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ นี่โดยสาเหตุสองอย่างนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นบารมีพิเศษ กับบารมีอื่นที่สั่งสมมา ในยุคสมัยของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ พระบรมโพธิสัตว์ของพวกเราได้เกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อว่าสุรุจิ เมื่อกี้นี้พูดถึง พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะตอนนี้มาพูดถึงพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ได้เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุรุจิ วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ได้ฟังความรู้ที่ท่านสอน เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงกราบนิมนต์พระบรมศาสดา พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ เพื่อเสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น นิมนต์ทีหนึ่งนี่แสนโกฏองค์เลย มาเลี้ยงพระ พระบรมโพธิสัตว์ก็ได้กลับมาสู่เรือนของตนแล้วก็คิดว่า เราน่ะ สามารถที่จะถวายยาคูพร้อมกับภัตตาหารอันประณีต และผ้าไตรจีวรแด่ พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏได้ แสดงว่าต้องรวยแต่เดี๋ยวต้องมีทรัพย์มาก แต่เราไม่มีสถานที่สำหรับต้อนรับพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏซึ่งมีจำนวนมาก พอพราหมณ์คิดขึ้นทันใดนั้นเองบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกเทวราชหรือพระอินทร์ก็เกิดอาการร้อนขึ้นมาเลย นั่งนุ่มๆเย็นสบายรู้สึก อุ่นๆขึ้นมาแล้ว ท้าวสักกเทวราชจึงทรงดำริว่าใครน่ะ ที่ทำให้บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์เกิดอาการร้อนขึ้น คือต้องมีบารมีแก่กล้าและกำลังจะทำความดีเนี่ย หรือตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆจำเป็นจะต้องไปช่วย จึงตรวจดูในทิพจักษุทราบว่า พระบรมโพธิสัตว์มีความปรารถนา ที่จะถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมต่างๆ แด่พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ แต่ยังไม่มีสถานที่สำหรับต้อนรับพระพุทธองค์พร้อมเหล่าสาวกเลย เห็นแล้วด้วยทิพจักขุ ท้าวสักกะเทวราชจึง ทรงดำริว่า เราควรจะไปร่วมบุญด้วย สร้างมณฑปถวายแด่พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระอรรถกถาจารย์นะ ทรงเนรมิตพระองค์เป็นนายช่างไม้ แล้วก็ไปปรากฏ อยู่บริเวณบ้านของพระบรมโพธิสัตว์ พร้อมประกาศว่า ใครมีความประสงค์ที่จะให้เราทำงานรับจ้างบ้าง พระบรมโพธิสัตว์เห็นช่างไม้นั้นจึงถามว่า ท่านทำอะไรเป็นบ้างล่ะ ช่างไม้ตอบว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะที่เราไม่รู้นั้นไม่มี ถ้าจะให้เราสร้างบ้านหรือสร้างมณฑปเราก็สามารถทำได้ทั้งนั้นแหละ พระบรมโพธิสัตว์ก็กล่าวว่าวันพรุ่งนี้ เราได้นิมนต์พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ มาฉันภัตตาหาร เรา ต้องการสร้างมณฑปสำหรับพระพุทธองค์พร้อมเหล่าสาวกทั้งหลาย ท้าวสักกะจึงตรัสว่า โอ้เราทำได้ ถ้าท่านมีค่าจ้างให้เรา อ๋อค่าจ้างเรามีให้ท่านแน่แต่ว่าท่านจะทำได้เสร็จหรือ อย่าไปกังวลเลยเรื่องนั้นน่ะ รับรองทันแน่นอน จึงเสด็จไปยืนแลดูพื้นที่ประมาณสิบสองโยชน์ เพียงแค่ท้าวสักกะมองดูเท่านั้นแหละพื้นที่ทั้งหมดสิบสองโยชน์ก็เรียบเสมอดุจหน้ากลองไปเลยเรียบเรียบร้อยแล้ว ทรงแลดูแล้วอธิษฐานต่อไปว่า ขอมณฑปอันประดับประดาด้วยรัตนชาติทั้งเจ็ดประการจงผุดขึ้นเต็มพื้นที่ทั้งสิบสองโยชน์ แค่นึกนึกคิดๆก็สำเร็จแล้ว อย่าลืมด้วยอนุพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ความตั้งใจอานุภาพบุญของบรมโพธิสัตว์และเทวานุภาพของท้าวสักกะ ทันใดนั้นมณฑปอันประดับประดาด้วยรัตนชาติทั้งเจ็ดประการก็ผุดขึ้นจากแผ่นดินเต็มพื้นที่นั้นเลยวูบไปเลย เสาของมณฑปทั้งหมดได้ประดับประดาอย่างวิจิตรสวยงาม บางต้นเป็นเงินประดับทองบางต้นเป็นทองประดับเงิน บางต้นเป็นแก้วมณี บางต้นเป็นแก้วสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างอุ้ยสวยงามแพรวพราวระยิบระยับทีเดียว ทรงเนรมิตตาข่ายกระดิ่งทองให้ย้อยรายรอบเชิงชายของมณฑป กระดิ่งทองนั้นเมื่อถูกลมอ่อนๆพัดก็เปล่งเสียงไพเราะดุจดังเสียงดนตรีทิพย์ ท้าวสักกะทรงดำริต่อไปอีกว่าพวงของหอมและพวงดอกไม้จงห้อยย้อยลงประดับประดาเป็นระยะระยะ ทันใดนั้นพวงดอกไม้ของหอมก็ ปรากฏประดับประดารอบมณฑปเป็นระยะระยะทันที ด้วยเทวานุภาพ ขอสนะสำหรับนั่งของพระภิกษุแสนโกฏจงแทรกแผ่นดินผุดขึ้นมา ทันใดนั้นอาสนะสำหรับนั่งของพระภิกษุแสนโกฏก็แทรกแผ่นดินผุดขึ้นมาทันที ขอตุ่มน้ำยังผุดขึ้นมา ทุกๆมุม ทันใดนั้นตุ่มน้ำก็ผุดขึ้นมาทุกๆมุมทันทีพระท้าวสักกะเนรมิตมณฑปและสิ่งของต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเข้าไปหาพระบรมโพธิสัตว์และตรัสว่า ขอเชิญท่านไปตรวจดูมณฑปของท่านก่อนแล้วจึงมาให้ค่าจ้างเราเถิด หลังจากพระบรมโพธิสัตว์ได้เดินจากไปเพื่อไปดูมณฑปท้าวสักกะก็ได้หายตัวไปจากที่ตรงนั้น ไปปรากฏณวิมานของตน พระบรมโพธิสัตว์จึงได้ไปดูมณฑป ที่ท้าวสักกะเนรมิตให้นั้นเกิดมหาปิติอย่างยิ่ง ไม่สงสัยเลยเลย จึงรีบกลับไปหาในช่างนั้นแต่ก็ไม่พบ โอ้มณฑปสวยงามวิจิตรการตาขนาดนี้มนุษย์ธรรมดาสร้างนั้นไม่ได้แน่เลย ต้องเป็นท้าวสักกะแปลงกายมาแน่เพื่อจะมาร่วมบุญกับเรา จึงได้เนรมิตมณฑปที่สวยสดงดงามอลังการขนาดนี้ นี่คือ บุญญานุภาพแห่งอัธยาศัยและคุณธรรมของพระบรมโพธิสัตว์ที่สั่งสมมาจึงทำให้ภพของท้าวสักกะเทวราช ร้อนขึ้นแล้วจึงเสด็จลงมาเนรมิตมณฑปนี้ให้ พระบรมโพธิสัตว์จึงเกิดมหาปิติคิดต่อไปอีกว่า มณฑปอันมีค่ามากตระการตาขนาดนี้เนี่ย การที่เราจะถวายมหาทานเพียงครั้งเดียวย่อมไม่สมควรเลย ดังนั้นเราควรจะทำบุญใหญ่โดยการถวายมหาทานอย่างต่อเนื่องตลอดถึงเจ็ดวันจึงควร วันรุ่งขึ้นพระบรมโพธิสัตว์ของเราก็ได้ถวายภัตตาหารแด่พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏภายในมหามณฑปนั้น แม้มณฑปจะกว้างใหญ่ถึงสิบสองโยชน์แต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับพระภิกษุสงฆ์แสนโกฏทั้งหมด แต่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปก็นั่งโดยอานุภาพของท่านเพราะทุกองค์อย่างตามได้อภิญญาหก อย่างต่ำนะ แล้วสูงขึ้นไปก็อภิญญาหกแล้วก็ปฏิสัมภิทาญาณสี่อีก คือพูดง่ายๆเหาะเหินเดินอากาศได้ ท่านจะทำไงก็ได้ เมื่อพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ ขบฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบรมโพธิสัตว์ก็ได้กราบทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารตลอดเจ็ดวัน พระบรมโพธิสัตว์จึงได้ถวายมหาทานอย่างตลอดต่อเนื่องถึงเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดเมื่อพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏ ขบฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบรมโพธิสัตว์ก็ได้ให้เหล่าบริวารของตนล้างบาตรของพระภิกษุทุกรูป และบรรจุเภสัชทั้งห้าอย่างให้เต็มบาตรประกอบด้วยเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยงบ ที่เคี่ยวเป็นก้อน โอ้เห็นแล้วปลื้มจังเลย พระบรมโพธิสัตว์ก็ได้ถวายเภสัชทั้งห้าพร้อมกับไตรจีวรแด่พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์แสนโกฏครบทุกองค์เลย พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจะทรงกระทำอนุโมทนา ก็ทรงตรึก ว่ามหาบุรุษนี้ได้ถวายมหาทานตลอดเจ็ดวัน เขาจะได้ผลบุญเป็นอย่างไรเนี่ย เพราะว่าการที่มีกุศลศรัทธาถวายกันขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะพระจำนวนมาก ทำบุญเจ็ดวันนี้ จะได้ผลบุญอะไร ทรงตรวจได้อนาคตังสยานเนี่ย ก็เห็นเป็นเรื่องเวลาทั้งหมดว่าในอนาคตการอีกสองอสงไขยยิ่งโดยแสนมหากัป มหาบุรุษท่านนี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสมณโคดม พระองค์ก็เลยอนุโมทนาและที่สุดแห่งการอนุโมทนา พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการอีกสองอสงไขยกับแสนมหากัป ท่าน จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสมณโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นประมุข ของพระอรหันต์ซึ่งมี ภูมิธรรมขั้นต่ำทรงอภิญญาหก แสนโกฏเต็มหมดเลย อยู่ทั้งภายในมณฑปและข้างนอก ท่านทรงตรัสพยากรณ์อย่างนี้เนี่ย มหาปิติก็เกิดขึ้นดิ พระบรมโพธิสัตว์มีความรู้สึกว่าเสมือนว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันรุ่งขึ้น จึงคิดว่า เราจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในอนาคตข้างหน้านี้ เมื่อเราจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพุทธพยากรณ์เนี่ย เราจะครองเรือนไปทำไม จะไปมีประโยชน์อะไรเนี่ย บวชดีกว่า เราจะบวช ประพฤติพรหมจรรย์ พระบรมโพธิสัตว์จึงได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมด สละทรัพย์เลย เพราะว่าจะบวชแล้วเนี่ยสละทรัพย์ทั้งหมดแจกจ่าย ชาวเมืองทั้งเมืองหมดเลยออกบวช ในสำนักของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมโพธิสัตว์เมื่อบวชแล้ว ได้ตั้งใจศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนแตกฉาน แล้วก็ได้บำเพ็ญเพียรนี่บวชแล้วต้องบำเพ็ญเพียรเจริญสมาธิภาวนาทุกวันเลยจนสำเร็จอภิญญาห้าสมาบัติแปด เมื่อสิ้นอายุขัยในภพชาตินั้นก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรงพระชนชีพ เก้าหมื่น ปี ครั้นปรินิพพานแล้วพุทธรัศมีที่ สว่างไปตลอดหมื่นโลกธาตุ ก็ดับวูบลงมาเลย มืดมิดไปเลย นี่ก็เป็นเรื่องย่อๆของพุทธประวัติ สุรุจิพราหมณ์ พระบรมโพธิสัตว์จ้า